สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้อีสานส้มแข่วเฮาก็มาหว่านแหคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่ไสฮะหนุ่ม
คลองลาดบัวหลวง
มื้อนี้เฮามาอยู่คลองลาดบัวหลวง
คลองพญาบันลือ
<laughs> คลองพญาบันลือครับ ถือแหนี่หน้าที่ผม นี่ ถือถุงคือเก่าหั่นละ นายพราน พรานหนุ่มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่คือประวานมัน นี่น้ำไหล
นี่ครับ
ฮะ
เป็นความใหญ่เลยพี่น้อง พาพี่พาน้องมา หาอยู่หากินครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ บ่อนพอดีเลยหนุ่ม บ่อนรัดพอดีเลยปะ บ่อนรัดพอดีเลย
โอ้ ลืมถอดเสื้อ
ตัวท่านแล้วล่ะ ใส่ลงไปโลด นั่น นั่น บ่อนพอดีเลยยังวะ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ คุณน่ะ คุณน่ะ เต้นคักเลยครับ
จะปลาหรือเปล่าได้เสือเด้
ปลามือเปล่า มา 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 ดึกขึ้นมา
หมาน หมาน
แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรก
รอดแหเบิดเลย
เออ ไปเลย เออ บอกไงเลย มา
มาเดี๋ยวนี้สองแต้มมาด้วยนะใช่
สองแต้มครับ ปลาอิหยังเลยเขาเอิ้นนี่ สองตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยว
ไปได้นี่ เบิร์
เอา หมดแล้ว ผมเอาใส่ผิดแล้ว
ครับ โอ้โห ยับเข้ามือวะ ไอ้แยงนอกแห
ครับ ฮะ ไปขว้างขุดตัวนี้แหม
ของขุดแม่โตขึ้นไป ก็พอดีเลยเนี่ย
ตรงนี้วะ เนี่ยขาดฟุ้งไปนี่
โอ้ตมลึกแห้ง บ่ได้ดอก โอ้คืออยู่ที่เป็นไร
ปลากันแย่งบอกว่า
โอ้บ่คือ
ตัวกันแย่งอีกดีวะ โอ้ย นี่ปักกูแล้ว
มันเป็นไอ้นี่แม่เป็นหลุมไอ้นี่แม่
โอ้ขวดด้วยวะนี่
ตายตายตาย
โอ้ ขวดแต่ว่า
มันเป็นหลุมลุ่มน่วมลุ่มน่วมลงเลยไหม
โอ้หลุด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 
สอบเครื่องเดี๋ยวสอบให้ปะ ยังไงเนี่ยกินแฮม
นี่ ขวดเด่นขวดนี้
ไปอ่ะไปอ่ะนี่ไง
โอ้ ปักมือไหม
ตักบ่แบบ
พี่น้องปักกันแย่งปักมือนี่ นี่เดี๋ยวก่อน ฮะ
ที่ใช้คือแล้วก็สอบมาใส่ได้ปลาขะแยงอ่ะ ขะแยงคือแล้วก็สอบมาใส่อันนี้มันรอด เกินไป ว้า ไล่กินเพิ่ง
เดี๋ยวมาเหยียบตรงนี้ไว้
ไล่ไล่
มันล้มมันล้ม
ลูกปลาหน่อย
นี่มันล้มล้มกันเน็กลงเลย
ใหญ่ปลาขะแยงอ่ะ
นี่มันล้มเน็กลงเลยเนี่ย
เน็กกินเลย
เน็กกินลงเลยเน็กกินลง
ใหญ่อยู่
พี่แล้วมันต่ำกว่ามองดินยึดแกน
ตกใจเกี่ยว
ที่มองมีดินกับแกนเล่น
เน็กกินลง
มันแกน เน็กกินลง ไม่ก็เห็นเข้าอยู่ มันปวดเมื่อยปวด
ไม่ละ อย่างออก
ว่าปลานิ่นใหญ่พี่น้องเต้าว่าเห็นอยู่เดียวนี่
อยู่ไหน
ตีน้อง เอา
ไหนล่ะ คืนนี้กินแหนพอดีเลย เจ็บ
ล้มมึงเนี่ย เดี๋ยวโซ่พี่โซ่หน่อยกัน อุ้มแหขึ้นมาเลย พัน พันเลย มาเลย พันเลย พัน พัน พันเลย โอ้ย โซ่พี่ โซ่ โซ่ของ โซ่ของ
เจ็บตัว
เดียว เห็น เพิ่งเห็นตัวเดียว
มันอยู่ที่ตีนเนาะ ย่านแต่ว่าขันแยงไปไหนตีน
เอาเหยียบ
ค่อยๆ ค่อยๆ
พี่ พี่ พี่
หักใจแล้ว ได้ละ โอ้ พอดีเลยว่ะ
ได้ปะ
ไง ไง ได้การเลย
นี่ นี่ครับ มา โอ้
ครับ ครับ
ด้านหลัง ด้านหลัง แต้มแรกครับพี่น้องนี่ แต้มแรก เดี๋ยวถ่ายรูป โอเค ไป หม่องต่อไปเฮา กู้กู้มัน เอา ได้อีกแล้วพี่น้อง เต่าน้อยครับ เต่าน้อย มีเหล็กบ่เนาะ เอา ปล่อยครับ ห้องปล่อย
รายการแจกครับ
นี่ถือข้างนอกวัน
อะไร ตื้นน้ำดิ
ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ
เพราะที่เฮาลงไปมันลุ่มน้ำ ลุ่มน้ำมันตื้น มันก็มุดเข้าตัวบัด อะไรคือ โอ้โห อย่าน้ำสูง
แต่ไม่ได้ให้ลงไปเขาปลูกเลย
บ่ได้อีกบัดนี้
ว่าแล้ว
ตัวขะแยงนี่คือคำโจ้
ปลาขะแยงครับ เรียบร้อยแล้ว สามขุนครับผม สามขุน โอ้ ดัง ดังคือดำ
ดังดำยังวะ
หลังจากที่เราชะล้างแหเสร็จนะครับผม ฮะ เดี๋ยวค่อยไป เราก็จะไปที่หมายที่สองต่อเลยครับ พร้อมแล้วก็นำเลยนะครับ พร้อมแล้วนำเลยครับ สวดครับ บั้งแรกครับ บั้งที่สองตามไปติดๆ ครับ สวด โอ้ย สุดยอด สวยงามมาก พาพี่พาน้องมาเมืองครับ จ้ะ เอา หมานหมานพี่น้องมื้อนี้
คิดว่ารถจังได๋มาเห่าเลย
พักอย่างวะ
ฮะ พุดหน่อย
เพราะเขาเหยียบตรงขึ้นมา มันลอยขึ้นมา มันมุดเข้า
บ่ไปไกล เอาใส่กัน ปักนี่เลย โอ้ย เหยียบคักเหยียบเลย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมหมายที่สองต่อเลยนะพี่น้อง หมายที่สาม นี่เพื่อเป็นหมายที่สองก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับผม ต่อกันที่หมายที่สามเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ เรากำลังจะไปหมายที่สามต่อเลยนะครับผม สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม เราก็จะลงงมปลานะครับ นุ่มเฮียหอดใจนุ่ม ว่าพี่บอก
มันมีได้
โอ้ย น้ำคือเลิกแท้ อันนี้ พี่น้อง นี่ครับ ปลาขาว นี่ครับ พี่น้อง
นะ
ปลานิลครับ ไซส์งามๆ พี่น้อง ไซส์งามๆ เดี๋ยวถิ่มอยู่ขั้วตากแดด
โอ้ มันคือบ่อน เป็นไงวะ
โอ้ นี่แม่ บ่อนทางไหนล่ะ
บ่อนนี่
เอาเด้อ ล่าง นี่ยังบัด บ่อนย่อยเย้ เอา เอาเลย สร้างท่าไทยสิ เอาหวยจุ๋มหวยเย็น ตายไป
เนี่ย
ปลาหยังละบ่
วันนี้ถิ่มปลาลงไหม ถิ่มปลาขาวลงไหม
แม่น
ซักเกอร์ ฮะ โอ้ย ไม่กับว่า
น้ำพัดดิ นี่หม่องปลาค่อสิอยู่ ตอนนี้ก็ได้มืดได้ค่ำแล้วนะครับผม ก็จะลาพี่ลาน้อง ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผม ช่องอีสานส้มแข่วครับผม ตอนนี้ตอนตะลึงกุ้งครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนสิลาพี่ลาน้องไปกะสิพาไปเบิ่งปลากันครับผม ว่าได้หลายส่ำใด นี่ครับคือปลาที่เฮาได้ครับนี่นะครับผม นี่ปลานิลถุงหนึ่งอะพี่น้อง นี่ ว่าได้ปะ นี่ครับ ปลาที่เฮาได้ครับผม คลิปนี้ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ